สวัสดีครับ วันนี้พ่อแสบจะพาเด็กๆ ไปกินอะไรกันนะครับ แต่เด็กๆยังไม่รู้นะครับพ่อแสบจะพาเด็กๆไปทุกคน
อะไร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 
ไป ไม่บอกครับเราจะไปในเมืองกัน
สวัสดีค่ะพบกับแสบคูณสอง Family วันนี้นะคะเราอยู่ร้านชานมไข่มุกกัน เดี๋ยวเราจะมาดู
นี่นะคะเป็นร้านชานมไข่มุกนะคะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ วันนี้พาเด็กๆมาซื้อนะคะ อยู่ในเมืองนะคะ ทุกคน
หนูเอาตัว coconut นะคะน้องก็เอาวานิลา
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
หนูเอา coconut กับ
อืม
วานิลา
อ่าโอเคโอเค
ไทยแลนด์นี้
ป๊าป๊าไทย
เหมือนเมืองไทยเลยนะคะ ทุกคนไม่น่าเชื่อว่าที่นี่จะมีด้วยนะคะ
มา
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยนะคะ
มาจะมา พี
นะสั่งเลย เฮ้ย
ก่อนเข้าไปในร้านนะคะ นี่เป็นป้ายเนาะ สำหรับทางร้านเตรียมไว้ให้ก็ต้องล้างมือก่อนเลยนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปเดินสั่งออเดอร์กันได้เลยนะคะ เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆจะทานอะไรนะคะ และนี่ก็เป็นเค้กนะคะสำหรับที่ทางร้านเตรียมไว้ให้นะคะ ถ้าใครอยากทานเนาะแล้วก็ มีสีของเม็ดชาไข่มุกนะคะ สีเหลืองสีม่วงนะคะ สีเขียวนะคะ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตอนนี้สั่งออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในช่วงระหว่างที่เราต้องรอนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า จะมีออเดอร์สั่งเยอะนะคะ ก็ต้องรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเตรียมไปหยิบหลอดแล้วก็เนาะรอคิวนะคะ เดินชมภายในร้านกันไปเรื่อยๆนะคะ รู้สึกว่าจะได้แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ได้มาแล้วนะคะ
ตอนนี้หนูได้ชานมไข่มุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เชอรี่แล้วก็เชลซี
ใช่แล้ว อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยใช่ไหม
อร่อย ร้อนๆด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแสบคูณสอง Family นะคะ ตัวกันลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย